ปิดทองหลังพระแต่งเพลงดังมากมายแต่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้จัก เชื่อไหมครับว่าเพลงดังๆที่คอเพลงไทยคุ้นหูดังต่อไปนี้เกิดจากฝีมือการแต่งของคนคนเดียวกันคืนนี้พี่นอนกับใครผ่องศรีวรนุช
ทุกคืนน้องนอนกับพี่ค่ำคืนนี้พี่นอนกับใคร
สุขกันเถอะเรา
สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดรักใจไปเปล่า
จุดใต้ตำตอ
พบพอดีนี่เธอจะไปแห่งไหนจะไปที่หนใดผมนี่ใครจะติดตามครับ
รักเธอเสมอ
รักเธอเสมอ รักเธอเสมอ
เพลินเพลงแมมโบ้
ฟังแม่โพชัดชัดชัดเพลงเพลินพารารังร้อง
ขวัญใจเจ้าทุย
เจ้าทุยอยู่ไหน ได้ยินไหมใครมากูกูเรียกหาเจ้าอยู่อยู่
คนที่ชอบฟังเพลงจริงๆย่อมต้องเคยผ่านหูผ่านตาบทเพลงเหล่านี้ไม่เพลงใดก็เพลงหนึ่งมาบ้างนะครับคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้อาจจะรู้อยู่แล้วว่าครูเพลงที่แต่งเพลงเหล่านี้เป็นใครแต่คาดว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่เคยทราบหรือไม่เคยสังเกตมาก่อนรวมไปถึงทีมงานเราก็เพิ่งทราบไม่นานมานี้นะครับจะเห็นว่าทั้งๆที่เพลงดังเหล่านี้คุ้นหูเรามาก
ทุกคืนน้องนอนกับพี่ค่ำคืนนี้พี่นอนกับใคร สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม
และมีนักร้องยุคต่อๆมานำเพลงเหล่านี้มาขับร้องใหม่มากมายแต่เรามักจะจดจำชื่อหรือหน้าตาของผู้แต่งไม่ได้บางทีก็ไม่เคยเห็นไม่รู้จักไปเลยนะครับ Huadee Channel เราจึงขอทำหน้าที่นี้คือจะนำเสนอเป็นคลิปสั้นๆฟังง่ายๆให้พอรู้จักผู้ที่อยู่เบื้องหลังผลงานเพลงดังๆเริ่มจากคลิปนี้ไปนะครับจะสลับกับคลิปปกติครับครูเพลงที่แต่งเพลงคืนนี้พี่นอนกับใครสุขกันเถอะเราจุดใต้ตำตอรักเธอเสมอเพลินเพลงแมมโบ้ขวัญใจเจ้าทุยและเพลงอื่นๆคือครูสมศักดิ์เทพานนท์ซึ่งท่านเป็นทั้งนักร้องและนักแต่งเพลงที่ถือว่าเป็นขุนพลเพลงคนสำคัญคนหนึ่งของวงดนตรีสุนทราภรณ์ครูสมศักดิ์เทพานนท์มีชื่อจริงว่าสมศักดิ์ทับทัดเกิดเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ที่บ้านย่านสำราญราษฎร์กรุงเทพมหานครเป็นบุตรของนายทองย้อยกับนางระเบียบทับทัดผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับครูสมศักดิ์เทพานนท์นอกจากที่ยกตัวอย่างข้างต้นก็มีเพลงโกรธกุหลาบงามกระท่อมรักเกษตรสามัคคีขอคืนรักขอให้ได้ดั่งใจนึกขอทานรักขอลาทีใครจะรักเธอจริงครูสอนรักคืนนั้นวันนี้คลื่นสวาทใครลิขิตงามลำปางเขลางนครจำปีฟ้าใจหายพุ่มพวงดวงใจและอื่นๆอีกมากมายครูสมศักดิ์เทพานนท์เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี สองพั พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สิริอายุได้ เจ็ดสิบ ปี สี่ เดือน ยี่สิบเอ็ด วันสำหรับรายละเอียดอื่นๆที่เกี่ยวกับครูสมศักดิ์เทพานนท์ที่น่าสนใจโปรดติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้พอให้รู้จักชื่อหน้าตาและผลงานของท่านโดยสังเขปสวัสดีและขอบคุณครับ